ตอนนี้เรามาถึงเนินเขาสูงแล้วนะก็คือเราจะมาฟาร์มทรัพยากรแถวๆนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีแร่มีหินมากมายเต็มไปหมดเลยครับหน้าที่แห่งนี้ใช่แล้วและอย่างหนึ่งครับอันตรายด้วยเช่นกันครับฝูงซอมบี้มันจะมีเต็มไปหมดเลยแต่ไม่เป็นไรครับเรามากับปืนคู่ใจนะ <laughs> จะรอดปะวะชิบหายสับเหล็กเป่ง เป่งได้เหล็กมาสวยครับนี่อะไรอ่ะ อุ้ย ชิบหายละอุ้ยอย่างเยอะอย่างเยอะ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน อุ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยวิ่ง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 อุ้ยติดพิษติดพิษ ชิบหายแล้วจะเป็นอะไรบ้างวะชิบหายแล้วผู้ชมผมติดพิษ เฮ้ยไม่นะเก็บทั้งหมดเลยครับ นี่เก็บได้หรือเปล่า นี่เก็บได้นี่เก็บได้มาเอามือซอมบี้ไปด้วยไปแลกกับไอ้คนนั้นไอ้คุณลุงผมทำไงดีผมติดไอ้เนี่ยสถานะ คือเรื่องผมจะลงเรื่อยๆเลยเหรอ ชิบหายละ <laughs> ชิบหายละยิงก่อนยิงก่อน ไปไกลๆวันนี้ ถอยหลังยิง เป็นซอมบี้ที่ติดพิษด้วยฮะโอ้โห ตายแล้วมีต้องใช้ยาแก้พิษป่ะครับเนี่ยบล็อกหิน เก็บมาโอเคเต็มไวจังวะพี่ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยของเต็มอีกแล้วไม่นะโอเค สับไปก่อนนะฮะหาของไว้ไหนๆก็มาแล้วผมต้องไปหาวิธีแก้พิษนะฮะเพิ่งบนผมติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ยไม่นะ ฉันจะมาติดเชื้อตอนนี้ไม่ได้นะฉันต้องมีชีวิตรอดต่อไป โอ้โหอย่างเยอะเลย โคตรเยอะโคตรเยอะโอ้โหตอนนี้เหล็กเยอะมาก เหล็กเอ้ยชิบหายแล้วปืนพัง <laughs> เฮ้ยปืนพังก็ต้องไปเจอตัวนั้นด้วย ไม่เป็นไรผมมีอีกชิ้นนะ <laughs> ผมมีอีกชิ้นเว้ย มาปืนนี่มันแรงแค่ไหนวะฮะ ยิง ปัง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แรงนะแต่ช้าไปหน่อย ให้ตายเถอะ โอ้เศษพระเก็บมา สวย ยิง โอ้โห โอ้โหโอ้โหยิงโคตรช้าเลย <laughs> ให้ตายเถอะไม่เป็นไรโหแต่ของเยอะมากฮะของเยอะมากครับแหมเราจะร่ำเราจะรวยกันในวันนี้อะไรวะเนี่ยช้าเฮ้ยเรากินได้เลยเหรอซดไปเลยครับนี่อะไรอ่ะ มันคือเบอร์รี่บีบอัดนะการแพร่รังสี-15เอ้าอุ้ยอย่างนี้เราก็ไม่โดนรังสีแล้วถูกไหมโอเคผมลองกินดูลองกินดูลองกินดูนะมับเป็นไง ไอ้ยารังสีหายเอาเรื่องคราวนี้ผมก็ปลอดภัยแล้วโอเคผมจะจำไว้เลยว่าถ้าโดนไอ้ผีซอมบี้ตัวนั้นตบเนี่ยต้องมากินไอ้ตัวการยับยั้งการแพร่รังสีนะครับก็เป็นเบอร์รี่อัด ทำไงวะประเด็นคือมันทำยังไงอะ <laughs> ตอนนี้ความหิวเราอยู่ที่80นะครับแล้วก็น้ำอยู่ที่80เช่นกันนะมันมีบอกว่ามีโดรนอยู่ ผมมีโดรนอยู่ในตัวแล้วโดรนอยู่ไหนวะ ฮะผมหาโดรนไม่เจอนี่จะเป็น หาดหินภูเขาไฟหรือเปล่าผมจำไม่ได้ มันคือดินเหนียวมันคือดินเหนียวฮะโอเคไหน มีกวางมีกวางโอ้โหแบบนี้ยิงช้าเลยอย่างนี้ยิงช้าเลยอย่างนี้ยิงไม่โดนเลยผมต้องไปซื้อธนูว่ะ ไปคราฟธนูว่ะนี่รถแพ้รังสี ขอซัดหน้าหน่อยพี่วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย ไม่โดน มันยิงช้าจริงๆไอ้บ้าเอ้ย มีเชือกนะหนังสัตว์โอ้โหเต็มว่ะกินไหมกินไป กินไปหมดเลยโอเคเก็บได้ <laughs> มันต้องเก็บจริงๆนะไม่งั้นโอ้ my god ตัวอะไรอะ วิ่ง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 โอ้เยอะมาก เยอะมาก แถวนี้เยอะมากครับแถวนี้เยอะมากครับต้องรีบไปแล้วฮะ เราอยู่นานไม่ได้ครับมันมีกล่องอ่ะมันมีกล่องอ่ะ มันน่าเอามากเลยอ่ะ แต่กระเป๋าผมเต็มไงใช่ กระเป๋าผมโคตรเต็มโอเคใส่ได้มา เก็บก่อนมีกล่องว่ะอยากได้ว่ะเฮ้ยผมอยากได้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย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 วิ่งวิ่งอ้าว ไปไปวิ่ง ลบลบ มันลบ เราได้อยู่ลากยิง ลากแล้วยิงเว้ยไอ้น้อง <laughs> Hit and run รู้จักเปล่าไอ้น้อง <laughs> อุ้ยทีเดียวตายโอ้โหเฮ้ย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 โอ้ยตัวนี้ สู้เลย โอ้โหมันยิงช้าว่ะเปลี่ยนเป็นอาวุธใกล้ดีกว่าไหม น่าสนใจนะโอ้มีผ้าพันแผลด้วยครับแท่งเหล็ก ไฟฉายแท่งเหล็กไอ้ตายเถอะเก็บอะไรก่อนดีวันเนี่ยผมว่าผมเอาสาขาออกดีกว่าครับเราเก็บแท่งเหล็กไปการแผ่รังสีลดลง20ด้วยโอ้ my god ไหนๆแล้วก็ใช้เลยแล้วกันนะเลือดผมจะได้เต็มโอเค คือคุ้มไหมวะ คือเปิดกล่องมาคือได้ใช้ตลอดเลยอ่ะให้ตายเถอะไม่มีอะไรที่เราไม่ได้ใช้เลย สาขาไม่ใช่สาขาเก็บมา ใบป่านใบป่าน ซอมบี้โป้งนัดเดียวจอดไอ้น้อง <laughs> โอเค เราต้องหาเศษเหล็กครับ ใช้ในการคับของ ของในกระเป๋าผมนี่อัดแน่นไปด้วยสรรพคุณอันมากมายใช่โอ้ อยากเจออ่ะ105โอเค ไม่ไหวแล้วขออนุญาตหวดขออนุญาตหวด มาดิ มาดิแลกกันแลกกันมาดิไม่หลบแล้วโว้ยไม่หลบแล้วโว้ยโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวเองให้ตายเถอะเฮ้ยเหลือเยอะอยู่โอ้ไม่ได้เลยอะไหนมาดูกระเป๋าสีกระเป๋าเปิดออกดูเป็นหมับโอ้มียามียา มียานี่มีโอ้เต็มไปหมดแล้วว่ะ <laughs> อยากขยายกระเป๋าแต่ต้องเสีย75 บาทไอ้71 บาทนะไอ้น้องโอ้โหพี่อะไรกันตอนนี้น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะมีน้องกวางอยู่โอเคผมตรงนี้มีเศษเหล็กครับมีเศษเหล็กมาก่อนไป กล่องนั้นผมเปิดแล้วยังวะ น่าจะเปิดแล้วนะโอเคไปเลยแล้วกัน เรามาถึงบ้านเราแล้วไหนไปดูในกระเป๋าซิได้อะไรมาบ้างโอ้โหของอย่างเยอะเอามาใส่กล่องเลยละกันมา ทุ่มสุดตัวได้แท่งเหล็กมาด้วยครับ สุดจริงอันนี้ออกมา พี่อย่าเข้าไป มันต้องใช้อันนี้ <laughs> ไขมันสัตว์ใส่เข้าไปเลย ตรงนี้มี ไม้นะครับแล้วก็โอเคยาแฟลชไดรฟ์ไฟฉาย โอเคผมมีไฟฉายนะแต่ไม่รู้ไปทำอะไร เรามาสร้างที่เป่าผมเอาอะไรก่อนเอานี่ฮะที่เก็บน้ำประดิษฐ์มาเลย1อัน แล้วก็อุ้ย ไม่พอว่ะ <laughs> ไอ้ตายเถอะทำไมมันไม่พออะไรขนาดนี้วะฮะ สร้างในตรงนี้แล้วกันนะฮะนี่เลยที่กักเก็บน้ำสวยเรากระติกน้ำมาใส่ได้โอเคเวลาเรากินน้ำหมดแล้วนะครับ นี่จากขวดนะเราก็เอากระติกน้ำเนี่ยไปใส่ตรงช่องนั้นได้แล้วกระติกน้ำผมเหลือแค่3อันหนึ่งเหรอนี่ไง8อันโอเค โลช่องก่อนโลช่องก่อน จะได้มีช่องเยอะๆโอเคตอนนี้ช่องเหลือเยอะแล้วนะฮะ เรามีแจ็คเก็ตด้วยนะเฮ้ย ขวานผมใกล้พังยังวะกับเสื้อเดี๋ยวเช็คก่อน โอ้ยังใช้ได้อยู่นะโอเคใช้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมไปหาไม้สักครู่หนึ่งตอนนี้ผมมาอยู่ที่ป่าสนนะครับผมมาหาไม้ใช่ตอนนี้ไม้เต็มไปหมดเลยรวมถึงซอมบี้ด้วยโอ้ขออนุญาตเปี้ยงเดียวจอดก่อนเลยละกัน เก็บไม้หมดเปิดกระเป๋าด้วยครับกระเป๋านักท่องเที่ยวเหมือนเป็นกระเป๋าทหารเลยให้ตายเถอะมาดูหน่อยโอ้โหกระติกน้ำของพร้อมเสิร์ฟสวยแน่นอนครับเรามาที่นี่เพื่อที่เราจะเอาไม้นะครับแล้วก็เบอร์รี่ต่างๆนะครับในการดำรงชีวิตของเราในครั้งนี้ฮะ ใช่ผมต้องมีเบอร์รี่ไม่งั้นผมจะตายเพราะว่าเนื้อสัตว์มันหายากยาก ยากไปรู้ว่ายากไปไหนไม้สนที่เราต้องการเปี้ยงนัดเดียวจอด <laughs> แต่บอกเลยว่าเราจะสบายแค่นี้อีกไม่นานครับเพราะว่าปืนเราใกล้จะหมดแล้ว <laughs> ไม่นะ ถ้าปืนใกล้หมดเนี่ย ผมก็ไม่รู้แล้วผมจะทำอะไรต่อจากนี้ไปเนี่ยผมต้องใช้อาวุธสั้นในการฆ่าซอมบี้โอ้โหตรงนั้นมีกล่องด้วยครับเห็นแวบๆไหมฮะนี่ไง ขออนุญาตเปิดก่อนเลยนะครับผมขอแบบของดีๆเลยนะแบบอูฟูฟูฟ้ามา เส้นเหล็กกับไม้อูฟูตรงไหนวันนี้ตรงนี้มีหินครับ โอเคเราจะไม่ยุ่งกับซอมบี้นะครับผมข้ามตัวข้ามไปก่อนนะครับโอ้ตอนนี้เราหิวมาก 52% ตัดไม้โอ้ยตรงนั้นมีกระเป๋าแดงกระเป๋าแดงแรง3เท่าเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปนะครับเราจะไม่ยุ่งกับตัวด้านซ้าย มา เปี้ยงหนึ่งดอกตัวหนึ่งตัวนี้ถึกนี้ถึก ยืนแทงไปเลยไอ้น้องเดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง <laughs> เปิดกระเป๋าดูเป็นอะไรเป๋าสีแดงต้องแรง3เท่า ได้หนังสัตว์ใช่ไหมโธ่ โอเคแฟลชไดรฟ์ไม่เอาก็ได้วะ <laughs> เหมือนว่ามันจะเกลื่อนเหลือเกินนะอาจจะไม่ใช่ของดีก็ได้หมับ หมับโอเค อีกต้นหนึ่งสับ สับ สับพอดีเราจะเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำ ไอ้ที่เอ้ยหมา โอ้ยวิ่งเร็วมากต้องสู้ละ มีนะไขมันสัตว์ด้วยเบอร์รี่กินก่อนเลยเพื่อที่โอ้โหเฮ้ยโอ้โห ตกใจไอ้ป่าเอ้ย ยิง อยู่ก็ไม่บอกให้ตายเธอโอ้โห ตรงนี้มีหินนะเก็บหินก่อน โอเค ข้างล่างมีอะไรอ่ะโอ้กวาง โดนไปวะไม่โดน <laughs> ไม่โดนนะคือมันเป็นระยะที่ใกล้มากปืนเนี้ยมันไม่เหมือนอันนั้นปืนอันแรกอ่ะคือมันยิงได้ไกลกว่านี้มันล่ากวางได้เลย easy มาก ตัดต้นไม้ หมาไอ้น้องชายน้องหมาได้อะไรมั่ง นี่ได้หนังสัตว์มาโอเคถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านจริงๆแล้วครับเอากลับบ้านเลยแล้วกันนะไป มาถึงบ้านเรียบร้อยเอาของใส่กล่องก่อนเลย เอาทุ่มสุดตัวออกมา <laughs> พี่ออกมา <laughs> ไม่ให้อันนี้ไม่ให้อยู่ได้สบายครับบอกตรงตอนนี้ผมอูฟูอูฟ้าอูฟ้าอูฟูโอ้โหดู ท่อนสูง20 31ชิ้น โคตรเยอะ <laughs>